สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Dragon Ball kakarot นะครับ ตอนนี้ที่อยู่ตรงหน้าผมก็คือ Dragon Ball นะครับ เหลืออีกลูกเดียวเท่านั้นนะฮะก็จะครบเจ็ดลูก อ่ะหยิบขึ้นมาเลย
Three-star Dragon Ball.
Dragon Ball ลูกที่สาม
And that makes all seven. Woo! I was kind of... I'm not powerful.
ตอนนี้เราสามารถขอพรได้แล้วนะ มันจะมีพรให้ขอนะครับ ว่าเราจะขอพรอะไร มีหัวข้อให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยชีวิต ศัตรู
Looks like they're back in working order.
I'll see.
หรือจะขอต่อสู้ อ้าว เดเดนเด้มาเป็น พวกอีกแล้วนะฮะ
So, are you ready for the showdown with Cell? Just to be on... So, are you ready for the showdown? Just to be on the safe side. So, are you ready for the show? That's great! Good luck.
Level up นี่ก็เป็น cutscene นะฮะ
Everyone was focused on the fight ahead, and before they knew it, the fated day of May twenty-sixth
cutscene ของ ภาคนี้ผมกำลัง จะไปสู้กับเซลล์นะ
finally arrived.
ภาคเนี้ย ก็
All right, time to go.
Don't you dare die on me, Goku!
มันจะมีเนื้อเรื่องนะฮะ ย้ำว่า โซนยู
Don't worry,
เอส จะ ไม่มีภาษาไทยนะครับ
I won't, Chi-Chi.
And my little Gohan better not fight!
ต้องเป็น โซน Japan เท่านั้นนะครับถึงจะเป็นภาษาไทยนะฮะ
What? Well, uh, um...
ผมเล่นแค่โซนอย่างเดียว
Promise me, Goku!
โซน เดียวนะฮะ
Promise me Gohan won't fight!
โซน ยู เอส โซนเดียวก็เลยไม่มีภาษาไทยแต่ถ้าใครจะเล่นนะฮะ
Look at the time.
Bye!
แผ่น
Hey!
มีนะครับ แผ่นมีขาย
My little Gohan's going to fight!
เป็นแผ่นของโซน
I can feel it!
ยู เอส จะมีรองรับภาษาไทยด้วยนะฮะ หรือจะเป็นดาวน์โหลดดิจิตอลของ
Hey, it's almost... Wait, where's Vegeta?
He went.
Gotcha.
โซน Japan นะครับ
Whoa, we can't. What?
อ่ะนี่
Yeah, come on.
เร่ง
So...
เร่งๆไป อ่ะ นะ จะได้ไปต่อสู้กันไวๆนะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าเราจะมีปาร์ตี้มาด้วยนะฮะ มาดูปาร์ตี้กันก่อน ปาร์ตี้ของเราก็จะเป็นโกฮังกับคูริลิน นะครับ มาดู อัปเดตของคูริลินอะไรได้บ้าง นี่ไง อัพได้ไหม อ่า อัพได้แล้ว เป็นรูปสีฟ้าเข้มต้องทำให้มันสว่างนะฮะ นี่ ตัวนี้ก็อัพ อืม อัพไป มีไหม ไม่มี เดี๋ยวเราเข้าไปดูของโกฮังนะครับ โกหังน่าจะเต็มนะ โกคูล่ะ มายังเต็มอยู่นะครับ โกคูนี่รู้สึกว่าจะยาวมาก เห็นไหมยาวมากเลยจะต้องมีร่าง ซุปเปอร์ไซย่า บูอีกนะครับ ภาคนี้ยาวไกลนะครับ ผมเพิ่งเล่นแค่ภาคเซลเองนะ นี่ ไหน สมาชิกของเราอยู่ไหน
So, uh, Goku, do you think we can really beat Cell? Beats me. Won't know until I fight him.
ไหนแล้วโกหังกับคูริลินอ่ะ ตามมา ตามมาพวกเรา
Hey, uh, Gohan, has your dad got something up his sleeve?
ลงไป
Maybe we shouldn't have rested as much as we did.
ถ้าใครชื่นชอบก็หามาเล่นได้นะ Dragon Ball kakarot นะครับ ย้ำอีกทีนะฮะ โซน ยู เอส ไม่มีภาษาไทย มีแต่โซน Japan นะครับ คุณจะได้เข้าใจในเรื่องง่ายๆนะครับ ถ้าไม่เก่งภาษานะครับ ภาษาไทยมีหลายหลากหลากหลายเกมนะฮะ ให้คุณได้เล่น เดี๋ยวมาหาท่านคารินก่อน ได้ถั่วไปใช่ไหม อย่าจิโรเบ้
Hey, hey!
คุณลินมาทำอะไรตรงเนี้ย
Sup?
ไป ลงดีกว่า เปลี่ยนฉากเขาก็จะให้เราเลือกนะครับ ก็รอโหลดฉากนิดนึงนะครับ เกมนี้ ไม่เหมือนเซลดานะ เซลดาก็มีโหลดฉาก เหมือนกันนะครับ ถ้าวาร์ปข้ามโซนนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าวิ่งระยะไกลก็ หมายเลขยี่สิบเอ็ดเหรอ
I think Upa and his friends live around here.
นี่มีโก หัง โกหังตามมาด้วย
Hello?
Found some tasty looking food. <laughs> We got a keeper.
ไป บินมา ตามมาพวกเรา โกหัง คุริลินตามมา ไปหาศัตรูสู้ซะหน่อย ดีไหม เดี๋ยวขอบินไปดูศัตรูก่อนนะครับ เผื่อจะเจอ จะได้ battle มีไหมแถวเนี้ย อยากสู้เหลือเกิน ไม่มีเลยเหรอ
Nothing for me over here. We got a keeper. Found some tasty looking Food.
ไม่มีศัตรูเลยเหรอ
All right.
ที่นี่ บินหาทั่วเลยนะเนี่ย
This looks like a great apple. Might cause some trouble later.
เฮ้ยมาแล้ว
You're ready for a real challenge.
สายไบแมน เอาไป ใช้พลังขึ้นเตาไปกิน อ่ะคุณลิน โหหังจัดการไว้ เราสามารถ บังคับ ให้เพื่อนปล่อยท่าสูตรได้ด้วยนะฮะ อืม อืม มาช่วยกัน อัด อัดเข้าไป โอ้โห เราโดนใครยิงมาเนี่ย โอ้โห ขึ้นเตาไว้ โอเค เยี่ยม ยอด
Hit the books when I get back.
เดี๋ยวเราไปที่ จุดนี้ดีกว่า เมื่อกี้เห็น เส้นสีฟ้าอยู่ น่าจะเป็น quest ไม่รู้เป็น quest ย่อยหรือ quest หลักนะครับ อันนี้
Might cause some trouble later. Best to deal with this now.
น่าจะเป็น quest ย่อยแหละนะ ปึ๊บ อ๋อ พวกปิลาฟ
Hey!
เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะ
Huh? No.
น่าจะมีภารกิจให้ช่วยแหละครับ ปิลาฟ ภารกิจของปิลาฟ
Sheesh. Yeah. Yes. Hey! All right. Let's do this.
เดี๋ยวนะ มันจะมีวงอยู่ใช่ไหม ให้เราตามหาของใช่ไหมตรงเนี้ย ให้ทำอะไรเอ่ย เดี๋ยวลองเช็คไปตรงนี้ ไป น่าจะอยู่แถวๆเนี้ย ให้หาอะไรหรือเปล่า มีอะไรให้หาหรือเปล่า มีไหม อันนี้คืออะไรใช่นี่ไหม โอเค กลับไปหาปิลาฟน่าจะใช่แล้วแหละ
Might cause some trouble later. Best to deal with this now.
ให้หาสมบัติให้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เหรอ
Hey!
ใช่ไหม อืม ใช่ เรียบร้อย quest ปิลาฟสำเร็จนะครับ ทำ quest ให้ปิลาฟสำเร็จแล้ว quest ย่อยนั่นเองนะ โอเค ฉันไปแล้วนะ บ๊ายบาย อืม เอ้า อะไรเนี่ย ปิลาฟ ทำไมก็ทำกับฉันได้ เอาไปกิน คืนเตา เอาบอลเกนกิไปกิน อืม อัดด้วยคืนเตาอีกทีนึง คุยลิ้นไป อืม เฮ้ย โอ้โห ขึ้นเตาไปกินดิ ขึ้นเตาไปอีกทีโอ้โห ยังไม่ถึงขึ้นเตาแล้วเลย โกหังคูรินซัดไปแล้ว ปิลาฟอุตส่าห์ช่วยแท้ๆยังใช้ตัวอะไรมาเนี่ย
Oh no!
หุ่นยนต์ของพวกแกเลยปิลาฟ
Huh?
ไม่หนีกะจะเก็บเราซะ ได้
Now that that's over, I think it's time to train.
เขาดูในถ้ำนี้มีอะไร อืม อ่ะ ยิงไปแล้วกัน แร่พวกนี้
I've never felt a stone this hard before. I've never felt a stone this hard before.
อืม เกมนี้ก็เป็นเกม Open World เลยนะฮะ มีอัปเดตมาใหม่ด้วยนะตอนแรก มันจะไม่มีอะไรนะ การ์ดให้เล่นนะฮะ ตอนนี้มีการ์ดเกมให้เล่นแล้วนะครับของ
Might cause some trouble later,
เฮ้ยมาแล้ว มา
but you're in for a real challenge.
ขอสู้แล้วกัน คืนเตาไปกิน เอาบอลกินกี่ไปซ้ำอีกทีนึง ตัวไหนเนี่ย โอ้ย ใครยิงมาวะ คืนเตาไว้ อือหือมันอยู่ฝั่งนี้ เอาไปกิน หมดหรือยังเนี่ย ยังไม่หมด เหลืออีกตัวหนึ่ง เอาขึ้นต่อไป
No, you should train some more.
โอเคเยี่ยม เรียบร้อย ร่วมมือกันได้ดีเลยทีเดียว เอ๊ะ ตรงนี้มี quest เหรอเนี่ย มี quest อะไรตรงเนี้ย อ๋อ ไม่ใช่ ตรงนี้เป็นที่เราปักหมุดเอาไว้ ฮะ อ้าว ออกแล้ว เมื่อกี้ที่ปีระให้มาหาของใช่ไหม เราปักหมุดค้างไว้ มันก็เลยขึ้น
We got a keeper. We got a keeper.
นี่ คนอินเดียแดงนะฮะ ที่อยู่ตรงนี้ ที่เราจะขึ้นไปบนวิหาร เป็นบ้านของเขาใช่ไหม ที่พัก
We got a keeper. This looks like a great apple. All right! This apple looks extra juicy. Found some tasty looking food.
แต่พวกตรงนี้เก็บได้นะฮะ
We got a keeper.
ไม่อยู่เหรอเนี่ย ไปไหนเนี่ย น่าจะอยู่ในป่านะครับ คนป่าที่มีลูกเผ่าอินเดียแดงคนหนึ่ง
Found some tasty looking food. All right.
อ้าว มีคนมาด้วยเหรอ คุยได้ไหม คุยไม่ได้ มีศัตรูให้สู้อีกไหม เท่าพยากรณ์เหรอ อ้าว มาแล้ว มา ขอสู้ อีกที
Best to deal with this now. You're up against me.
อืม บอลเกนจิไป อือหือ อัดพลังฉาก อือหือ บอลเกนจิ เอาซัด โอ้ย อืม อัดเข้าไป เฮ้ย บล็อกไว้ดิ โห คุริลินมาช่วย โอ้โห เฮ้ย โหหังมาช่วย พ่อหน่อย อืม อืม อัดไปกินอัดไปรัวๆๆๆๆปาลูกบอลไปทิ้งอืมลูกบอลพลัง โอ้ศัตรูเยอะ
It feels great to win.
โอเค เยี่ยมยอด อ่ะ ก็พอหอมปากหอมคอนะฮะ ต่อสู้กันทำ quest ของบิลาฟ quest ย่อยของบิลาฟเสร็จไปแล้ว ส่วนบิลาฟ
Might cause some trouble later. Best to deal with this now. Buddy, you're in for a real challenge.
เอา เอาอีกทีนึง อืมคืนเตาไว้ เอาไป อัดรัวๆเลย อืมขึ้นเตาอัดไว้อีกที โซดาแฟต ไม่ตายให้รู้ไปดิ อัดไปสองเลย อืม โอ้โหปล่อยพลังใส่ อืม เรียบร้อย อ่ะ นี่ก็เป็นเกม Dragon Ball kakarot นะฮะความสนุกสนานก็ประมาณนี้นะฮะ มีเรื่อยๆนะ เรายังไม่ไปเจอเซลล์นะตอนนี้
Might cause some trouble later.
ขอเก็บ
Best to deal with this now.
พวกนี้ไป เรื่อยๆก่อนนะครับ อัพพลังไปเรื่อยๆนะฮะ ไปสู้จะได้สู้แบบชนะ ขาดไปเลยนะ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง สิบหก Click Channel ด้วยนะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร ขอมีความสุขในการเล่นเกมและได้เกมลดราคาถูกๆไปเล่นนะฮะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ